พี่วาด พี่จำเสียงฝีเท้าบนบันไดไม้ในบ้านเก่าๆได้ไหมคะ มันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดา มันเหมือนเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังลากร่างมันขึ้นมาอย่างเชื่องช้า และเสียงนั้นก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์จริงของคนที่เคยเข้าไปในบ้านของครอบครัวซาเอกิ
หมายถึงบ้านที่คายาโกะกับโทชิโอะเคยอยู่ใช่ไหม พี่ยังจำเหตุการณ์ใน EP แรกได้ดีเลย แต่หลังจากเหตุสลดในครอบครัวนั้น มันยังมีอะไรเกิดขึ้นอีกเหรอ
มากกว่าที่คิดค่ะ หลังจากคดีฆาตกรรมในบ้านซาเอกิ กลายเป็นข่าวใหญ่ มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็จริง แต่เมื่อเวลาผ่านไป บ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง และมีข่าวว่ามีครอบครัวใหม่ย้ายเข้าไป พวกเขาไม่ได้รู้เรื่องคดีฆาตกรรมมาก่อน เพราะเจ้าของบ้านไม่ได้เปิดเผย
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนั้น
ภายในไม่กี่สัปดาห์ ก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเสียงครืดคราดกลางดึก และเงาปริศนาในห้องน้ำ เด็กสาวในบ้านเล่าให้แม่ฟังว่า มีเด็กผู้ชายตัวซีด ผมเปียก เดินผ่านหน้าห้องเธอทุกคืน
โทชิโอะ
ใช่ค่ะ และในไม่กี่วันหลังจากนั้น เด็กคนนั้นก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย ทั้งครอบครัวพยายามตามหาแต่ไม่พบเบาะแสใดๆ จนกระทั่งไปพบเส้นผมดำขลับในตู้เสื้อผ้า ทั้งที่ไม่มีใครในบ้านผมลักษณะนั้น
แล้วคดีนี้จบยังไง
จบแบบไม่มีคำอธิบายเลยค่ะ ครอบครัวนั้นย้ายออกไปกลางดึก ทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้ในบ้าน และตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครเข้าไปอยู่อีกเลย จนกระทั่งทีมงานรายการสารคดีญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง ได้เข้าไปถ่ายทำสารคดีเรื่อง บ้านต้องสาปแห่งเนินซาเอกิ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับทีมงาน
กล้องของพวกเขาบันทึกภาพเสียงหญิงสาวคร่ำครวญได้จากชั้นสอง ทั้งที่ในตอนนั้นทุกคนอยู่ชั้นล่าง และที่น่าขนลุกกว่านั้น เมื่อถ่ายทำเสร็จ หนึ่งในทีมงานที่เป็นคนถือกล้อง ก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุประหลาด ตกบันไดบ้านตัวเอง โดยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
มันเหมือนกับว่า ใครก็ตามที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนั้น จะต้องเผชิญกับคำสาปไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่
และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า หรือหนังสยองขวัญ แต่มันคือคำสาปของความโกรธแค้นที่ไม่มีวันดับ
แล้วตอนหน้าจะเล่าอะไรต่อ
ตอนหน้าเราจะเล่าเรื่องของคำสาปที่แพร่กระจาย ทำไมผู้ที่ไม่เคยรู้จักคายาโกะหรือโทชิโอะถึงยังโดนคำสาปได้ อย่าลืมติดตามนะคะ